สวัสดีครับวันผมโอมนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอตัวนี้นะครับ ผมได้เขียนโค้ด เกี่ยวกับถ้าเราอยู่ในที่มืดนะครับ ไฟ LED ตรงนี้จะติด ตัวนี้จะติดนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายว่ามันทำไมมันถึงติด อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์จับแสงนะครับ 2 ก็คือ LED light นะครับ 3 ก็คือตัวต่อ LED light กับแผงวงจรนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ 4 ก็คือแบตเตอรี่สำรองนะครับ 5 ก็คือตัวนี้ฮะสายเคเบิลเอาไว้เชื่อมต่อ ตัวนี้คือตัวเชื่อมต่อกับ LED light นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือน็อตกับตัวเชื่อมบล็อกกับฐาน ก็คือตัวนี้ฮะดำๆตัวนี้ เดี๋ยวผมเอามาเป็นหนึ่งของให้ดูด้วย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ฮะแป๊บนึงนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ เป็นตัวเชื่อมต่อฐาน ฐานก็คือตัวนี้นะครับ กับตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับต่อให้เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดู coding กันดีกว่า นี่คือ coding ของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันคือคำสั่งอะไรนะครับ เมื่อกดปุ่ม A ปุ่ม A คือปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ นี่คือปุ่ม A นะครับ โอ้ ปิดก่อน ปิดก่อน นี่คือปุ่ม A นะครับ ปุ่มสี่เหลี่ยมตัวนี้ นี่คือปุ่ม A นะครับ แล้วก็ถ้า อันนี้คือ if else if then else นะครับ if then else นะครับ ตัวนี้เขาเรียก block if then else นะครับ ถ้าความสว่างมีค่าเท่ากับ0ถ้าความสว่างมีค่าเท่ากับ0นะครับ ให้รอ1วิ ไฟจะติดนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็คือ else ถ้าไม่ใช่ให้ไฟดับทั้งหมดนะครับ แปลว่าถ้าไฟมีความสว่างมากกว่า0ก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ขึ้นไปนะครับ ไฟจะดับทันทีเลยนะครับ เรามาทดสอบกันดีกว่านะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ ผมเปิดเครื่องก่อนอ้าวเปิดตรงนี้แต่ยังไม่ต้องเปิดก็ได้ นี่ฮะ เซ็นเซอร์รับแสง สมมติอันนี้มันจะทำให้มันมืดนะฮะ กระบอกตัวนี้ในตัวทดสอบ นี่ฮะครอบไปหนึ่งที ติดไหมเนี่ย อ๋อลืมเปิด เนี่ยต้องกดปุ่ม A ด้วยนะครับ ผมลืม กดหนึ่งที เราเข้าไปนะฮะ ตอนหนึ่งวิเห็นไหมฮะ ไฟจะติด ผมเอาออก ไฟจะดับทันทีเลย เดี๋ยวผมไปลองกับสถานที่จริงเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมจะจำลองเหตุการณ์จริงเลยนะครับ เมื่อไฟดับจริงๆเลย แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมปิดไฟให้ อันนี้ความสว่างจะมีค่าเท่ากับ0นะครับ เพราะว่า ไฟมันมืด ไฟมันดับนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับ ไฟจะดับทันทีเลยนะครับ ลองอีกรอบหนึ่ง นี่ฮะ ไฟจะติด โอเค ไฟจะดับทันทีเลยนะครับ ตอนนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว ผมขอกล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย